วันนี้จะมาสอนพากย์เสียงใน TikTok ใครยังพากย์ไม่เป็นฟังทางนี้เลยค่ะ อันดับแรกกดเพิ่มรูปก่อนนะคะ ตรงนี้กดเพิ่มรูปตรงนี้นะคะ หรือว่าอัดคลิปวิดีโอปกติก็ได้ พอเพิ่มรูปเราก็ต้องกดอนุญาตก่อน เราจะเพิ่มคลิปอะไรลงไปก็ได้นะคะ สมมุติอันนี้ฟิล์มเลือกคลิปโมจิ ให้เรากดที่นี่ รูปไมโครโฟนนะคะ กดเข้าไปตรงไมโครโฟนตรงนี้นะ กด นี่
จริงมันต้องยกลูกได้
เสร็จแล้วนะคะ ให้เรากดที่ไมค์แล้วก็พากย์เสียงลงไป สมมติอันนี้ฟิล์มจะพากย์เสียงให้ดูนะคะ สวัสดีทุกคนวันนี้ฟิล์มมากินโมจินะคะ โมจิอร่อยมากๆเลย ไปฟังกันนะคะ จะเห็นว่าช่วงที่มันเป็นสีแดงๆเนี่ยคือเราอัดไปแล้วนะคะ ก็ไปฟัง เราสามารถกดฟังได้ด้วยการเลื่อนไอ้ขีดสีขาวๆอันนี้นะคะ นี่เลื่อนไปเลื่อนมา จะฟังตรงไหนของวิดีโอก็ได้ เราจะไปฟังตรงที่เราพากย์ ก็คือจุดเริ่มต้นนะคะ แล้วก็กด play
สวัสดีทุกคนวันนี้ฟิล์มมากินโมจินะคะ โมจิอร่อยมากๆเลย
แต่มันจะยังมีเสียงของวิดีโออยู่นะคะ ถ้าเราอยากปิดเสียงจริงๆของวิดีโอนะคะ ให้กดตรงนี้ replace นะคะ ข้างล่าง กดปุ๊บ ให้มันขึ้นลูกศรถูกต้องนะคะ แบบนี้สีแดงๆ เห็นไหมเอ่ย แบบนี้นะคะ แบบนี้เสียงวิดีโอก็จะเงียบไป จะเหลือแต่เสียงพากย์เรานะคะ
สวัสดีทุกคนวันนี้ฟิล์มมากินโมจินะคะ โมจิอร่อยมากๆเลย
เห็นไหมมันจะชัดมาก เนี่ย ถ้าเปิดฟังไปเรื่อยๆ มันจะเงียบและไม่มีเสียงอะไรเลย ถ้าเกิดว่าใครที่ชอบให้ฟิล์มมาสอนแบบนี้นะคะ ให้พิมพ์ชอบให้ฟิล์มด้วยค่ะ อย่าลืมกดถูกใจเป็นกำลังใจให้ฟิล์มด้วยนะคะ แล้วเราเจอกันคลิปหน้าค่ะ จะมีความลับดีๆมาบอกอีกเยอะเลย